รู้ไหมฮะ ผ่อนทุกเม็ด เติมน้ำมันก็ผ่อน กินอาหารก็ผ่อน ดูหนังก็ผ่อนสารพัดผ่อนแล้วสุดท้ายนี่คือค่านิยมหรือทัศนคติผ่อนทุกเม็ดมันจะแก้หนี้ยากเอานะครับเรื่องนี้นะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
รู้ไหมฮะ ผ่อนทุกเม็ด เติมน้ำมันก็ผ่อน กินอาหารก็ผ่อน ดูหนังก็ผ่อนสารพัดผ่อนแล้วสุดท้ายนี่คือค่านิยมหรือทัศนคติผ่อนทุกเม็ดมันจะแก้หนี้ยากเอานะครับเรื่องนี้นะฮะ เลขาธิการสภาพัฒน์ครับดนุชาพิชยนันท์นะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของการใช้มาตรการแข่งขันทางด้านธุรกิจและการค้าหรือการเงินก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ผ่อน ชีวิตผ่อนนะฮะจนกระทั่งทุกคนจะได้ยินมาตรการที่เรียกกันว่าอะไรรู้ไหมครับซื้อก่อนจ่ายทีหลัง BNPL นะฮะซึ่งเนี้ยมันย่อมาจากอะไรรู้ไหมฮะ Buy now Pay later คือมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทางการค้ากลยุทธ์ทางด้านการเงินที่มาจากอเมริกาหรือว่าที่จากต่างประเทศแล้วก็ตอนนี้ก็ฮิตมากในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแพลตฟอร์มพวกอีคอมเมิร์ซออนไลน์ทั้งหลายและกลุ่มคนที่ใช้ตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นกลุ่มไหนรู้ไหมฮะ Gen Y ต้นๆ Gen Z นะลูกค้าขาประจำเลยนะครับทีนี้มุมมองของด้านเลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยพูดได้อย่างน่าสนใจนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยกินข้าวตามร้านอาหารไม่ว่าจะร้านเหลาหรูใหญ่กลางเล็กนะ กินก่อนผ่อนทีหลังแน่ต่อมาฮะเติมน้ำมันเดี๋ยวนี้เป็นไงฮะเติมก่อนนะใช้จนหมดผ่อนทีหลัง นะ เติมรอบแรก ขี่ดุขี่มันน้ำมันหมดเกลี้ยงรอบนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยไปเติมรอบใหม่ไอ้รอบก่อนนั้นยังผ่อนไม่หมดเลยอันนี้เรียกว่าผ่อนทุกเม็ดนะฮะเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับแม้แต่เลขาธิการสภาพัฒน์ยังบอกเลยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการบริโภคขั้นพื้นฐานที่เป็นหนึ่งในปัจจัย4และไม่ได้มีมูลค่าวงเงินสูงมากมายเลยแต่คนไทยกำลังตัดสินใจซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ตรงนี้ก็เลยทำให้ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้มันเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดๆเกิดขึ้นมาในสังคมนะครับด้วยการที่เราบริโภคอะไรก็แล้วแต่สมมติสตาร์ทบาทขึ้นฉันก็จะผ่อนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะถามท่านผู้ชมครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ ทัศนคติการบริโภค สินค้าที่มีมูลค่าหรือวงเงินเล็กๆน้อยๆก็ยังผ่อนกันเนี่ยถามท่านผู้ชมครับว่าเรื่องนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นค่านิยมการบริโภคและการใช้เงินที่ผิดๆส่งมาเลยนะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยนะครับนั้นตรงนี้สิ่งที่เขาแถลงกันขึ้นมาตรงนี้ก็เพราะว่าอะไรตอนนี้เนี่ยนะฮะมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้แม้แต่เลขาธิการสภาพัฒน์ก็ยอมรับครับว่าถ้ายังมีทัศนคติในการซื้อก่อนผ่อนทีหลังกับสินค้าที่เป็นวงเงินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ตัวที่มันจะมีปัญหาต่อก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้เสียส่วนตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ไอ้ตรงนี้จะแก้ยากมากขึ้นเพราะทุกอย่างเป็นไงฮะ ยังคงใช้เงินในอนาคตที่มาจ่ายกับสินค้าที่มีมูลค่าน้อยๆมากกว่าดึงเงินในอนาคตที่มาใช้กับสินค้าที่มีมูลค่ามากๆและควรจะมีผลในการสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจกลับคืนในอนาคต เห็นไหมฮะตรงนี้เองครับก็เลยทำให้เขามองงี้ว่าการขยายตัวของหนี้เสียที่สูงอย่างมากๆเนี่ยตอนนี้แต่ละฝ่ายเขาก็เริ่มเข้มงวดกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารสถาบันการเงินตัวต้นทางตอนนี้ก็ดักจบปลดไม่ยอมปล่อยซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับเพราะตรงนี้ต้องยอมรับ ว่าถ้าในเมื่อคนยังต้องการบริโภคและต้องการอยากที่จะหาช่องทางเพื่อได้เงินมาแต่ช่องทางหลักถูกปิดก็จะวิ่งหาอะไรฮะเงินกู้นอกระบบถูกไหมครับเนี่ยก็ทำให้ลูกหนี้บางส่วนจำเป็นต้องพึ่งหนี้นอกระบบนะครับและปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าแหล่งเงินกู้นอกระบบเนี่ยใช้ช่องทางออนไลน์เพียงปลายนิ้วซึ่งเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับสิ่งที่ทางด้านของ เลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยบอกต่อไปเนี่ยรู้ไหมฮะว่าไอ้มาตรการที่เรียกกันว่า BNPL หรือว่าซื้อก่อนผ่อนทีหลังเนี่ยนะครับ จุดจะบอกจุดโหว่ก็ไม่เชิงเพราะมันไม่มีอะไรไปกำกับดูแลแล้วก็มันไม่ได้มีเกี่ยวกับรองรับกฎเกณฑ์กฎระเบียบออกมารับมือตรงนี้คือหลายคนที่ใช้บริการซื้อก่อนผ่อนทีหลัง BNPL เนี่ย ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เชื่อมโยงกับข้อมูลรายได้ของคนที่ใช้บริการตรงนี้นึกออกไหมฮะ ความหมายคืออะไรรู้ไหม บริษัทห้างร้านไหนก็ได้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซไหนก็ได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เขาอาจจะไม่สนใจข้อมูลเชิงลึกเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย credit scorecard ติดเครดิตบูโรมาหรือเปล่าสำหรับคนที่ใช้บริการ Buy now Pay later หน้าที่ของเขาคืออ๋อสนใจใช่ไหมให้ เห็นไหมฮะตรงนี้ถึงได้บอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ได้เชื่อมโยงกับข้อมูลรายได้พื้นฐานของตัวบุคคลที่ใช้บริการซื้อก่อนผ่อนทีหลังนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ย คนที่บริการบนบริการแบบนี้จะไม่รู้เลยนะครับว่าคนคนนั้นมีการก่อหนี้ผูกหนี้กับสินค้าอื่นผลิตภัณฑ์อื่นหรือสถาบันการเงินอื่นหรือรูปแบบอื่นมาก่อนที่จะใช้บริการ Buy now Pay later อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาห่วงไงเพราะว่ามันไม่สามารถตรวจสอบย้อนหลังเช็คสถานะความสามารถในการจ่ายและบริโภคได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนี่แหละครับก็เลยทำให้หนี้สินครัวเรือนหรือว่าการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนจะยากมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ถึงได้ถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะ ซื้อก่อนผ่อนทีหลัง Buy now pay later นะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบอกนะฮะถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับกลยุทธ์การตลาดกลยุทธ์ทางการเงิน Buy now pay later ซื้อก่อนผ่อนทีหลังในประเทศไทยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ เลขาธิการสภาพัฒน์ยังบอกเลยเห็นไหมฮะว่าหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยไตรมาสที่1ปีนี้นะฮะอยู่ที่ 16.35 ล้านล้านบาทมันลดลงนิดเดียวเอง 0.1% เพราะฉะนั้นพอหนี้ครัวเรือนไตรมาส1ลดนิดเดียวนะครับก็ทำให้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP นะฮะ ก็ลงมาอยู่ที่ 81.4% จาก 88.4% ในไตรมาสที่ 1 แต่การลดนี้ลดเพราะอะไรรู้ไหมลดเพราะสถาบันการเงินไม่ปล่อย มันไม่ได้ลดลงมาจากหนี้ที่ตอนนี้กำลังติดอยู่ที่บ่าหลังชนะของคนที่กู้หนี้ยืมสินและก็เป็นทั้งหนี้เสียไปแล้วแล้วก็เป็นหนี้ที่กำลังจะไหลเสียไปแล้วไอ้ตรงนี้ไม่ได้แก้กันเลยนะฮะแล้วยิ่งมาเจอเนี่ย buy now pay later เข้าไปอีกนะครับก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมส่งคำตอบมาได้เลยนะครับอยากรู้อยากเห็นว่ามุมมองท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ